กรมทหารราบที่ 13 ถือกำเนิดจากกองทัพฝ่ายใต้ในการปราบฮ่อครั้งสุดท้ายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2430 ซึ่งมีนายพันเอกพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเป็นแม่ทัพ และเป็นผู้บังคับหน่วยกำลังทหารคนแรกในพื้นที่ โดยกองบัญชาการตั้งอยู่ที่เมืองหนองคาย มีนามหน่วยว่ามณฑลลาวพวน เมื่อการปราบฮ่อสิ้นสุดลง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2436 รศ. 112 เกิดกรณีพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศส จึงได้ย้ายมณฑลลาวพวนมาตั้งอยู่ที่บ้านหมากแข้ง ริมหนองนาเกลือ หรือหนองประจักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2443 ได้เปลี่ยนนามหน่วยจากมณฑลลาวพวนเป็นมณฑลอุดร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2450 รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระบรมราชโองการให้จะตั้งเมืองอุดรธานีขึ้น จึงได้ย้ายที่ตั้งมาอยู่ที่ริมหนองขอนกว้าง และต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกรมทหารราบที่ 13 ในปีพุทธศักราช 2486 โดยถือได้ว่าพันเอกพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม เป็นผู้บังคับการกรมคนแรก
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี